เขากัดแล้ว
โอ้โหเดือด
มาแล้วกัดกัด
อย่าให้พลาดอย่าให้พลาด นั่นเอาจนได้เนี่ย
เขื่อนดิน กับ buzzbait คิงฟ็อกนะครับ ตีเรื่อยๆนะ เสียงฝากผลงานด้วยกับ buzzbait คิงฟ็อกข้ออ่อน
น้ำเข้า
ของ GoPro 6วะ
ก็โปร10พี่ ใช้ของ10 6มันชอบลวนเดี๋ยวนี้
จิ๊บ มาแรกกัดเลย
นั่นเอาจนได้เนี่ย
เฮ้ยพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นเลยวะ
รู้ได้ไงว่ากัดเลยอ่ะ
แล้วงวดที่แล้วกัดตูมเอาตูมเอานั่นแต่ไม่ได้ตัวเลยบอล
โอ้โหมาแรกกัดเลยครับ
เนี่ยวัดปลาเยอะปลาขวดนี้เลยนะ เนี่ยหัวตีนั่น
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้
เป็น10แล้ว
เกิน10แล้ว
เกินแล้ว
อากาศมันดีครับวันนี้ ตีเรียกเรื่อยๆนะ ตียังไงก็กัด ฝากผลงานด้วยกับ buzzbait คิงฟ็อกข้ออ่อน ไปเดี๋ยวตามดูตัวต่อไปกันครับ
มันอยู่ข้างใน มองความใจนะ
ท่ามกลางสายฝน บัตเบรกคิงฟ็อกครับปีเรียกออกมา เหมือนเดิมครับผมจะโด เคลื่อนดิน กับบัตเบรกคิงฟ็อกนะครับตีเรื่อยๆนะเสียงเล้าๆเดี๋ยวมีตัวออกมากัดนะครับ ฝากคุณแล้วด้วยผม
มาไม่ได้ถ่ายแล้วมากัดดีๆหน่อยดิ
ย้อนใช้ไม่ได้เลยทีนี้
เบ็ดคมๆ โอ้โห งาโดน เขากัดแล้ว
โอ้โหเดือด
หยุดเดียว จะปรับไกด์พี่ท็อปโดนเลยเอา
ก็หลุดด้วยเหรอ
นู่นมันไปขึ้นฝั่งแล้วพี่
เฮ้ยมันติดสายอะไรไม่รู้
อ๋อมันเป็นข่ายเหรอ
เออเชือกอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
มันก็สูบอ่ะ กัดเลย
อยู่เลย สูบหรือเปล่าไอ้โดใหญ่ โอ้โหใหญ่
ไม่ใหญ่ หลุดเยอะ
ติดไม้ใหญ่เอา
ติดไม้มา
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวต้นไม้โผล่มา
ปางอยู่ปางอยู่
ตายอยู่
พี่ว่านุ่น
กัดยังไงวะ
ฟังมันตัวใหญ่เลยนะ
โอ้กู
โอ้ตัวกี้ผมคิดว่าใหญ่นะ
เอาได้ข้างเลย
โอ้เข้าแก้มเลยอ่ะ อ่ะ จะโดนแวนครับ ฝากคนงานด้วยบัตเบดคิงฟ็อก หรือปล่อยดีกว่า อย่าตกแม่งกัดเลยอ่ะ
โอ้ กระฟูเปล่า มาแล้วตาม
อย่าให้พลาดอย่าให้พลาด ตามมายังไกล
สวิงสวิงสวิง โอ้โหใหญ่พี่โอ้โห ทำเลย ใช่ครับตัวนี้
ไอ้สวยวะ
มีแหลมพอดีนะ
ไม่ใหญ่วะมันแรงดีจังวะ
ปล่อยให้มัน โอ้ย
หลุดขึ้นเลย
เหยื่อติด
ดี ดีนะที่มันหลุด
เหยื่อติดไว้
ดีไม่ได้ขึ้นมา
โอ้เกือบไม่ได้ตัว
เนี่ย เอา
ดังจริงจังเลย
ตัวนี้ตามออกมากัดจากในหุบเลยนะครับ บัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อนชโด เขื่อนดิน
กัดเหมือนสว่าง
เด็ดมากๆกว่านี้ ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ